ไอ ที เพื่อชุมชนนะครับ กลุ่มที่สี่ของเราก็ประกอบด้วย สมาชิกหลายท่านนะครับ โดยการนำของ ท่านประธานรุ่นนะครับ ท่านจรินทร์รอบการ ท่านรองเจริญ นะครับ ท่านเหรัญญิกคุณพี่มนอครับ ท่านโฆษกรุ่นครับ และหลายๆท่านนะครับ ท่าน ที่ขาดไม่ได้ครับ ท่าน ประชาสัมพันธ์รุ่นนะครับ ท่านยุทธภูมิ และอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนาม ท่านอยู่ที่แถวหนึ่งแถวสองแถวสามด้านหน้าครับ และผม ชัยรัตน์สุวัติกานะครับ จาก สกลนคร ก่อนก่อนที่จะเข้าประเด็นนะครับ อยาก อยากนำเรียนว่าคำคำหนึ่งนะครับ ที่ ประธานาธิบดี โอบามา ใช้ในการหาเสียงนะครับ ท่านใช้คำนี้ครับทำให้ท่านชนะการเลือกตั้งครับ คำคำนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนให้พวกเราใช้ด้วยครับ คำนี้คือ The Change ครับ สั้นๆ ครับ accent ไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาความหมายกันแล้วกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงครับ ท่านใช้คำนี้การเปลี่ยนแปลง ท่านจะเปลี่ยนแปลงอเมริกาครับ เพราะนั้น พวกเราก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ เปลี่ยนแปลง ให้กลุ่มของพวกเราเป็นกลุ่มที่มีคุณค่าครับ เปลี่ยนยังไงครับ ตามมาครับ พูดถึงชุมชนนะครับ Community ผมพยายามใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่าผมไปอบรมภาษาอังกฤษจากอุดรมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกวันนี้นะครับ ถนนทุกสาย วิ่งเข้าชุมชนครับท่าน ท่านดร.ปีดีบอกเราเมื่อวันแรกนะครับว่า เดี๋ยวนี้มันเป็น democracy ชุมชนประชาธิปไตย นะครับ Good Governance ชุมชนธรรมาภิบาล Green ชุมชนสีเขียว Energy ชุมชนพลังงาน ของเราก็เป็น ไอ ที ชุมชนครับ นั่นคือทุกสายวิ่งเข้าชุมชนครับ โมเดลที่เราเรานำเสนอวันนี้นะครับ สองศูนย์หนึ่งสี่ ไอ ที ชุมชนครับท่าน สองศูนย์หนึ่งสี่ ก็คือปีนี้นะครับ ปีนี้ที่เราจะมา นำเสนอโมเดลที่จะ ทำให้ ชุมชนที่มีคุณค่า ออกสู่ สาธารณชนครับ ภายใต้กระบวนการ สารสนเทศนะครับ Information System ครับ ชุมชนที่เราเลือกขึ้นมาก็ต้องเป็นชุมชนที่ที่จะนำร่องเป็นชุมชนตัวอย่างนะครับก็ต้องเลือกชุมชนที่ ที่ที่มีของดีที่จะโชว์ก็ได้ นะครับ ที่จะเลือกจะทำชุมไอทีชุมชนก็จะผ่านกระบวนการที่เราคัดเลือกกลั่นกรองนะครับ แล้วก็นำสู่กระบวนการนะครับ Community Analyzation ครับ ก็หมายความว่าการวิเคราะห์ชุมชนครับ วิเคราะห์ สิ่งที่เขามีอยู่ในชุมชนนะครับ เราจะพูดถึง ข้อมูลใช่ไหมฮะ Data เขามี Data อะไรไหมครับที่ผมนำเสนอตรงนี้คือ เป็น ทุน Data ทุนมนุษย์ ทุนวัฒนธรรมทุนสถาบัน หรืออาจจะมีทุน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งต่างๆที่นำเสนอในโมเดลตรงนี้นะครับมันจะเป็น Social Capital ทุนทางสังคมที่มีอยู่ในชุมชนครับที่เราจะนำเสนอคุณค่าตรงนี้นะครับออกสู่สาธารณะนะครับเมื่อเราวิเคราะห์ ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะข้อมูล Data ข้อมูลตรงนี้คือกชสองพข้อมูลจปท ข้อมูลบัญชีครัวเรือน ตรงนี้มันมีอยู่ไหนครับถ้าหมู่บ้านนั้นทำบัญชีครัวเรือนเราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ นำออกสู่นะครับสาธารณชนได้นะครับ ทุนมนุษย์ ทุนมนุษย์ในชุมชนมีทุนมนุษย์คือผู้นำชุมชนที่มีความเข้มแข็งนักปราชญ์ที่มีความรู้ความสามารถในหลายสาขานะครับ ทุนวัฒนธรรมครับ มีชุมชนหนึ่งนะครับที่ผมไปทำวิทยานิพนธ์เรื่อง social capital เนี่ยนะครับเขามีวัฒนธรรมที่ดีมากครับ บรรพบุรุษของเขาสอน รุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นต่อรุ่นคุณพ่อคุณแม่สอนลูกลูกโตเป็นผู้ใหญ่มีลูกอีกก็สอนต่ออีกก็สอนว่า เราจงเชื่อฟัง ผู้นำ ผู้นำในหมู่บ้านเขาจะมีความเชื่อฟังเราจงเชื่อฟังและเคารพ ผู้สูงอายุ สิ่งอย่างนี้นะครับที่เป็นคุณค่าของสังคมในชุมชนที่มีอยู่ครับ นี่คือทุนวัฒนธรรมนะครับทุนสถาบันทุนสถาบันที่มีอยู่ในชุมชนเช่น กลุ่มองค์กรกลุ่มโอท็อปต่างๆแต่ที่เราน่าจะนำเรียนในที่นี้ก็คือเป็นทุนที่เรา ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของกรมเรานะครับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครับ กลุ่มออมทรัพย์ของเราการผลิตมันก็จะมี ที่เป็นทุนทางสังคมอยู่ในตัวของมันนะครับคือคุณธรรมห้าประการครับ คุณธรรมห้าข้อนะครับที่เราบอกว่าใช้ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนเพราะนั้นสิ่งที่มีอยู่ในตรงนี้คือ นะครับการเห็นอกซื่อสัตย์เสียสละเห็นอกเห็นใจไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ออกไปเล่นได้นะครับโดยผ่านกระบวนการนะครับ Information System นะครับ กระบวนการ Information System เนี่ยนะครับมันต้อง เราต้องแปลงร่างข้อมูลก่อนนะข้อมูล เอาข้อมูลกลุ่มออมทรัพย์นะครับที่เราว่าทุนสถาบันถ้าเราจะนำเสนอในด้านกลุ่มออมทรัพย์จะเน้นเรื่องกลุ่มออมทรัพย์ในในประเภททุนนี้นะครับเราก็ต้องนำเสนอว่าไม่ใช่นำเสนอเฉพาะว่า มีสมาชิกกี่คน มีเงินเท่าไหร่ครับเราต้องเขียนในรูปแบบสารสนเทศครับข้อมูลที่มีประโยชน์คนอ่านและได้ประโยชน์ครับเราอาจจะเสนอว่าสมาชิกที่เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย นะกลุ่มออมทรัพย์นี้ในรอบห้าปีนะครับตั้งแต่สี่ ห้า หก ห้า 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 สี่ ห้า สามเขามีทุนระดับไหนในแต่ละปี นะฮะอาจจะเสนอเป็นรูปกราฟเป็นกราฟแท่งครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านการสะสม ออมทรัพย์ของชุมชนว่าในแต่ละปีเขาออมเงินได้เท่าไหร่ก็จะเป็นแท่งแท่งแท่งลักษณะนี้ฮะเป็นข้อมูลสารสนเทศที่ที่เราต้องแปลงจาก Data มาเป็นสารสนเทศ The Change ตรงนี้ที่เราจะต้องมาใช้ครับเราต้องต้อง ต้องฝึกนำเสนอข้อไม่ใช่นำเสนอ Data ต้องนำเสนอข้อมูลสารสนเทศคือการเขียนนะครับเขียนให้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ ครับ ข้อมูลที่มีประโยชน์ครับส่วนมันจะเป็น Information System ตรงนี้นะครับมันจะต้องนำ ตัว T เข้าไปครับคือคอมพิวเตอร์นะครับแล้วทำมัน นำเสนอในรูปแบบนะครับเมื่อเราทำนำตัว T เข้าไปผสมแล้วมันก็มันก็จะเป็นนะครับ Information System แล้วเราก็ กระบวนการทำตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราและภาคีจะต้องเข้าไปร่วมช่วยชุมชนโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับเราจะไปทำให้เขานะสร้างกระบวนการเรียนรู้กระบวนการมีส่วนร่วมให้ชุมชนเขาเห็นประโยชน์ว่าเราทำ Information System ตรงนี้มันจะช่วย เรารักษาทุนทางสังคมที่มีคุณค่า ของหมู่บ้านเอาไว้คือจะมีการกระบวนการเรียนรู้ในชุมชนว่าสิ่งดีๆเหล่านี้เราควรจะเรียนรู้และรักษามันไว้และนำสู่สาธารณชนให้หมู่บ้านอื่นเห็นความสำคัญของทุนชุมชนแล้วช่วยกันรักษาและช่วยกันขยายให้คนเหล่านี้มีมีมีค่ามีความหมายนั่นก็คือ สิ่งที่เราทำคือ Information System ตัวนี้มันก็จะสร้างคุณค่าให้กับชุมชน แล้วก็สามารถขยายผลไปให้ชุมชน อื่นๆ เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับ โดยผ่านกระบวนการที่เราก็จะยิงข้อมูลเข้าไปในโซเชียลมีเดียหรือ network ต่างๆครับ ผ่านกระบวนการ พี อาร์ ของเราครับ สิ่งที่เป็นรูปโมเดลที่กลุ่มสี่นำเสนอนะครับ ก็เป็นโมเดลประมาณนี้นะครับ ก็ มีเพียงนี้นะครับ ขอบคุณท่านมากครับ สวัสดีครับ